ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว อกมา อกก็มา คืออกหรือร่องแดง สวัสดีค่ะ คนมักซาวสาวขาเลาะก็สนุกค่ะ มื้อนี้หลังจากบ่ได้ซาวข้าวปุ้นโดน สาวหนูจะพามาซาวข้าวปุ้น จึ๊บ โอ้ ผักสวนเขาเองค่ะผักหลายหลายเด้อมื้อนี้ เห็นติล่ะ มาเป็นป่าโอ๊ยน้ำเหี่ย น้ำเหี่ยไหลไปแล้ว เอามาเป็นป่า ตรงสุดสนุกคือเก่า สองสองสอง ผงชูรส เพิ่มอีก สูตรสูตรสองสองสอง ผงชูรส พริกกินบ่ค่อยได้ลดลงหน่อยหนึ่ง
รถพริก
ลดพริก
ไม่ใช่หัวพริก
อ่าไม่ใช่พริก ปลาร้าดิบหน่อยนึง หนึ่งช้อน ปลาร้าต้มสอง ตอนคนนี้ใส่ใส่ช้อนคนมันจั่งเข้ากัน
ฮัลโหลกินข้าว ไม่บอก ครับ กินข้าว กินส้มไม่ได้แล้วกินส้มเนี่ยกลาง แต่ให้พอไปที่ส้มเนี่ย
มันนี้มากับป้าแต
แบบว่า
มาบวงสรวงให้เอง
มีกะทิเลย
อืม ขนาดใส่พริกมาเลยนะถือถือ บางทีก็บางทีคนไปได้อ่ะ ต่อแล้ว
พริกก็คือพริก
พริกก็คือพริกค่ะ อย่างนี้นะ
พริกก็คือพริก
อืม
พริกอะไร
นะคะ ที่เผ็ด
คือว่าอยู่เป็นหยังเลย ตอนนี้ก็เห็นทำยังไงแล้ว
อืม อืมเป็นบางอย่างปัญญา โอเคอ่ะ ข้าวบง เส้นเราไม่ค่อยเหนียวแล้วมัน เป็นเส้นเนี่ยอืม
เผ็ดดิ
อืม
ไม่เผ็ด
อีกเยอะอยู่นะแค่นั้นเอง
เผ็ดแซ่บๆหน่อย
อืม อืมอยากให้เป็นเผ็ดเพิ่ม
ไป ไปเรียกว่า
น่าจะสมอง
เช่า
แนมเห็นข้าวปุ้นจ้อง
เห็นแต่คนวะ
<laughs> เห็นแต่คน มากินข้าวปุ้นนำกันเด้อค่ะ นี่ข้าวปุ้นอ๋อเผ็ดแรง
ใส่หน่อยๆกับเผ็ดหน่อย
อืม เอาหน่อยกับเผ็ดหน่อย อุตส่าห์ลดเผ็ดไปแล้ว แต่ยังเผ็ดคือเก่า ผักบุ้งปลูกเองแล้วกัน
ๆอืม
อืมผักทุกอย่างก็มีแต่หยอดอ่อนๆอืม
เราไปหยอด
อืม
เราปรุงใหม่
อือฮึ อืมอร่อยค่ะ อืม
เบิดแล้วบ่ค่ะ
ผักบุ้ง ผักหลายๆเด้อค่ะผักบุ้งน้อยๆจั่งแซ่บ เผ็ด อุ๊ยเผ็ดแรงนะคะ
ฝัน
นี่นะเอาหยัง
ฝันว่าเจ้าผ้าเหาะ
เอาเลย อ้าว
ไปกับเจ้าจะมีไปใส่ดอกผ้าเหาะไปขี่ไม้กวาดเหาะไป สามคน
โอ้ มันสิออกตัวใดวะ
มีการบอกว่าอันเดี๋ยวไปเชียงใหม่ให้ยืมในเด้อว่าซั่น
ยี่แมงกวนบ่
เออ
อ้อ
สิเหาะไป
ไม่ถูกเลย เพิ่นฝันเพิ่นฝันมันเลยมาแปลเลขกัน
หัวเลย มีการบอกว่าบ่ว่างว่าสิไปไสดอกเพิ่นว่าเจ้า
อืม
ไปกรุงเทพนี่ล่ะ
อายุ
อย่างอย่างห้าสิบ
อืม มันอย่างหาเห็ด
ห้าสิบ ออกพศสิบห้าเนาะ
อืมฮึ วันนี้ออกวันสองเลย
บอก
อืม ไปมันขึ้นในวันวัน
วันคือ
อืม ใช่ไหมบ่ มาหลาวว่ามัน อืม แบบบ่เห็น
ตามนี้บ่เห็น
อือฮะ
สูง
อ่า
หาแนวตั้ง
เพราะหน้าต่างเทิงมากกับบ่เห็นอะไรบ่เห็นหน้าคน อ่ะ อุ้ยเผ็ดแฮะ เลยบางอย่างยังกินไปวันนี้ บุตรทราบบันทีเลยค่ะ คนมักซาวสักรอสิจัดการในเบิดแล้วจะสิเบิดบ่เผ็ดแฮง โอ้ยน้ำหูน้ำตาไหลล่ะ อืมค่ะ มาบุตรีอย่าลืมกับปุ่นนะคะมากินกับปุ่นซาวบุณฑริกค่ะ สวัสดีค่ะ